Coming down on a sunny day.
หาเวลาแบบ
ครับผม
หย่อนกันนิดๆหน่อยๆเจอกันตรงนี้นะคะชัยบดินทร์โชว์มีอะไรมาโช่ว์กันมากมายนี่พูดถึงเรื่องในยุคปัจจุบันเคยสังเกตไหมว่า
ครับ แม
คนยุคใหม่ไม่ค่อยอยากแต่งงาน
จริง ๆ พี่เวลา
เขาบอกว่าถ้าอยู่เป็นโสดอยู่ได้ดีกว่า
ไปงานแต่งงานส่วนมากจะเจอเจ้าสาวเนี่ยเกือบ40เจ้าบ่าว
แต่งช้า
ปาไปเกือบ 50 ไม่มีเลยว่า17
โอ้
18ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อน 18 20
ไปงานแต่ง 18 20 25ถือว่าโหแก่แล้วนะ
แต่งงานแล้ว
โอ้งี้โดนน้ำสังไม่สั่นมาปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
คนแต่งงานช้า
คนรุ่นนี้แต่งตัวก็แต่งงานกันช้า
ใช่ใช่ แต่งงานช้าลงแล้วก็บางทีก็ไม่อยากแต่งมันก็มีหลาย
ไม่แต่ง
ๆ เหตุผลนะคะที่ทำให้คนเราเนี่ยอยากเป็นโสดมากขึ้นก็น่าจะโทษพวกผู้ชาย
ใช่
ทำไมล่ะครับ
บางทีเขาคิดตึกตองแล้วพี่
ไม่บางทีผู้ชายมัน
แต่ผู้หญิงนะผู้หญิงเขาอยากแต่งนะ
มี เนี่ยถ้าแบบนี้ไม่มีซะดีกว่าเนี่ยไม่มีซะดีกว่า
มี แล้วก็เลยอยู่เป็นโสดกันมากขึ้น
ดีกว่า
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นผู้หญิงเก่งเป็นขวัญใจของผู้หญิงโสดทั่วประเทศ
โอ
นะคะร้องเพลงเก่งคุยสนุกเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้มีเพื่อนฝูงมากมาย
้ เอ๊ะแปลก
แต่
ครบรถขนาดนี้แต่
ไม่มีแฟน
โอ้ตายแล้ว
ประหลาด
แสดงว่าจะมีอะไรบกพร่องหรือเปล่า
ประหลาด ไม่รู้
หรือมีอะไรที่เกินพร่องไป
ไม่รู้ว่าทำไมไม่มีแฟนสงสัยเหมือนกันจริงๆก็มีพร้อม
ไม่น่าแปลก
แต่คนคนนี้เป็นคนที่แฟนผมชอบมากเป็นคนที่สู้ชีวิต
มวลอยู่ในร่างกาย เฮฮา
เป็นคนสนุกสนานแต่นั่งอยู่ข้างหลังนั่งอย่างเงี้ย
นะคะเอา เป็นอะไร ใคร
แขกรับเชิญ
ยังไม่โดนไฟยังไม่โดนไฟ
อ๋อ ยัง ถ้าโดนไปก็จะฟูขึ้นมาเลย
ใครเนี่ยผมอยากรู้มากว่าใคร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้หญิงคนนี้นะ
เขาชอบผู้ชายอ้วนไหม
เป็น เขาชอบเลยเขา
จริงป่ะ
ชอบผู้ชายอ้วนผู้ชายอารมณ์ดี
เหรอ อันนี้
แต่เขาไม่ชอบผู้ชายที่สกปรก
กำลังจะบอกแหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวบอกแต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวเจอฮะงั้นก่อนจะไปเจอไปรวยทองทั่วไทยกับกาแฟขาวช่องก่อนผมไปอีกแล้วครับ
ไปเลยค่ะ
ดื่มด่ำกับความหอม